เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีคนมากมายยืนอยู่ข้างหน้าเรา หลี่เสี่ยวฟาน นายลงจากรถทำไม นายจะทำอะไรกัน
ทำไมผู้หญิงคนนี้นอนลงที่พื้นกลางวันแสกๆแบบนี้ล่ะ
เป็นไปได้ไหมว่าเธอเป็นลมแดด อย่าไปตรงนั้น ระวังด้วย มันต้องเป็นนักขู่กรรโชกแน่เลย ที่แกล้งล้มบนถนน
หลี่เสี่ยวฟาน กลับมานี่นะ ผู้หญิงคนนี้จงใจล้มบนถนน และกรรโชกทรัพย์ หมอนี่มันโง่มาก เขาไม่คุ้นเคยกับหานหนาน และถ้าถูกแบล็กเมย์ ฉันก็ต้องคอยตามเช็ดตามล้างให้ คนบ้านนอกชอบทำตัวแสนดี มันไม่ใช่เรื่องที่เธอควรจุนจ้าน ระวังมีปัญหา
ฉันสัมผัสได้ถึงร่องรอยของความเป็นอมตะที่คุ้นเคย มาจากผู้หญิงคนนี้ ฉันโกรธตัวเองมากเลย ที่ปล่อยให้ไอเด็กนี่ตัดหน้าไป
บ้าเอ้ย ผู้หญิงคนนี้สวยซะด้วย ฉันน่าจะช่วยเธอถ้าฉันรู้
นี่ คุณคะ
เธอไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณที่ช่วยฉันค่ะ ร่างกายของฉันอยู่ดีๆก็อุ่นขึ้น
เธอไม่เป็นอะไรแล้วตอนนี้
อืม ขอบคุณค่ะ
มันน่าประหลาดใจที่ร่องรอยของความเป็นอมตะไม่ได้มาจากร่างกายของเธอ แล้วมันมาจากไหนกันนะ
คุณคะ รอสักครู่ค่ะ
มีอะไรอีกหรอ
คุณคะ ฉันมีแจกันโบราณของบรรพบุรุษที่นี่ คุณอยากดูมันหน่อยไหม ราคาสามารถต่อรองได้ นั่นไง ฉันว่าแล้ว นายเหมาะกันดี และคนโง่อย่างนายต้องหลงกล นายไม่ยอมฟังฉันเอง ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วที่จะเสียใจ นายสมควรถูกแบล็กเมย์
ฉันคิดว่าชายคนนี้กำลังโชคร้ายในวันนี้นะ ถ้าเขาไม่เลือดออกสักหน่อย เขาอาจจะไม่จากไป
ฉันนึกแล้ว ไม่มีหรอกที่ผู้หญิงสวยๆจะนอนลงบนถนนโดยไม่มีเหตุผล
หลี่เสี่ยวฟาน ทางที่ดีควรเรียกตำรวจ มันไม่ใช่เรื่องเงิน มันคือเรื่องของคุณธรรม และคนอย่างนี้ต้องได้รับการลงโทษอย่างสาสม เธอควรได้รับการชี้แนะ ถูกต้อง อย่าสุภาพกับคนอย่างนี้เลย ให้เวลาเธอ เท่ากับเป็นการส่งเสริมคนอย่างเธอ คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพ ฉันเข้าตาจนจริงๆ นี่คือของโบราณของฉันเอง ไม่ใช่ของปลอม มันถูกเหลือทิ้งไว้ให้ฉันโดยปู่ของฉันเอง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ